สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งช่อง Assawintime เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้มาเล่นแนวแปลกแหวกแนวนะครับ เป็นโหมดธรรมดานะครับ แล้วก็มาเล่นเป็นแก๊ก mage ครับผม <laughs> แก๊ก damage ทุก skill เป็นเวทหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันออกเวทได้ครับ แต่ว่าเก่งไหมไม่เก่งนะ <laughs> เป็นเกมแบบว่าเอามาเล่นขำๆนะครับ เป็นคอนเทนต์ใหม่ประจำวันนี้ครับผม เกมนี้ก็จะมี อ้อย ป่า แล้วก็เซริก้า เลนมังกรนะครับ แล้วก็มีอเลสเตอร์เป็นโรมิงแทน ส่วน offlane จะเป็นเอมิลี่นะครับผม ต้นเกมมาแก๊กเปิดก่อนเลยนะครับ flicker เหยียบท่าหนึ่ง ได้ first blood ไปครับ จริงๆ roam ได้ first blood ไม่ดีนะ เพราะว่าเงินจะนำแล้วของ roam อาจจะไม่ได้เงิน 8888 ตอนต้นเกมนะครับ เมื่อกี้ก็เรากลัวเขารอดนะครับ ถ้าหลีกเลี่ยงได้เราก็ไม่ควรล้านะ ถ้าเป็นไปได้ครับ ก็เริ่มมาเปิดมาสวยนะ 2-0 เดี๋ยวมันจะมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับสำหรับแก๊ก mage เดี๋ยวจะให้ดู ถ้าข้อดีนะครับ ฮุกมันค่อนข้างจะแรงกว่าปกตินะครับ ดึงมาทีครึ่งหลอดนะครับ ดึงทีไส้แตกเลยบางทีครับ มีจังหวะดึงไส้แตกให้ดูอยู่นะครับ แต่จังหวะโดนไส้แตกก็มีครับ <laughs> damage แลกมากับความถึกนะครับ แต่แก๊กจริงๆอ่ะมี skill ติดตัวอยู่แล้วนะ เพิ่ม HP แต่ก็ไม่ถึกหรอกครับถ้าเล่นแบบเนี้ย เพราะมันไม่มีเกาะ เกาะไม่มีเกาะเวทไม่มีนะครับผม ออกเป็นรองเท้าวิ่งเร็วมาเลยนะครับเนี่ย ออกมาวิ่งไล่เลย วิ่งไล่ดึงเนี่ยครับ ดึงมาเหยียบแรงนะ ออกรองเท้าวิ่งเร็วอันแรกเลยนะครับ อันที่2ออกเป็นไอ้ Boomstick เลยนะครับ เน้นดึงจึ๊กดี โอ้โห แบบแรงๆอย่างเงี้ยครับ จึ๊บ เรียบร้อย เรียบร้อยเหมือนกันนะครับ ช็อตนี้ เนี่ยครับ มันจะบางเป็นพิเศษยืนไม่อยู่ แล้วเจอลอเลี้ยวละลายด้วยนะครับ ลอเลี้ยวกับด้วงเอลสูนี่ตัว burst ทั้งนั้นเลยนะ เกมนี้ถือว่าโชคร้ายนะครับผม เจอแต่ตัว burst ช็อตเมื่อกี้ผมไม่กล้าเล่นนะครับ <laughs> เจอลอเลี้ยวกลัว ผมออกเป็นอะไรนะ พวก Boomstick มงกุฎ เจาะเกาะใหญ่ แล้วก็พวกหนังสือเขียวอะไรเงี้ยครับ เล่นแบบขำๆนะครับผม ดึงนี่ครับ ดึงทีแรงมากเลยนะครับ ถ้าเมื่อกี้เพื่อนสอนนี้รับรองไม่รอดนะครับ ต้นเกมดึงพวก carry กับ mage ก็แรงแล้วนะครับผม ไม่โดนครับ พลังแฝงยังออกเป็นเวทเลยครับเนี่ย เวททุกชิ้นเลยเห็นไหมครับว่าเป็น Holy Thunder ดึงไปแบบจุกๆ รูนที่เอามาเล่นก็เป็น โอ้โห นี่ครับ แตก แลกกันไปนะครับช็อตนี้ รูนที่เอามาเล่นเป็น Desolate นะครับ น่าจะเป็น Assassinate แล้วก็ Stain เวทจ๋าเลยนะครับ นี่เพื่อนไม่ช่วยยิงนะครับเนี่ย แตกครับ <laughs> เพื่อนเอาปลอดภัยถอยไป ตั้งป้อม 3-3-2 นะครับ สกอร์ยังพอได้นะ <laughs>
Your tower has been destroyed.
ช็อตต้นเกมก็ยังไม่มีอะไรมากครับ ก็เป็นแบบ 11-11 นะครับ เสมอๆ ช็อตนี้เขามาเวทเราไม่ได้นะครับ เสียหายนะ โดนไป2ตัวนะครับ อ๋อ มีเพื่อนเขาตามมาต่อแต่เราบวกต่อไม่ไหวแล้วนะ เห็นดึงเยน่าไหมครับ ค่อนข้างแรงนะ บางทีถ้าเราแบบเล่นอะไรเบื่อๆ หาคอนเทนต์ใหม่ๆเล่นแบบนี้ก็ได้นะครับ ขำๆ มันก็ ถ้าตั้งใจเล่นมันก็ไม่เรียกว่าโยนนะครับแบบนี้
Your team has destroyed a tower.
ผมเอามาเล่นขำๆมันก็ชนะได้นะ ถ้าเราตั้งใจอะครับ ไม่ใช่ว่าเล่นแบบแก๊กออกสายตีกายภาพเดินเข้าไปหวดแบบนี้ครับ อันนี้มันก็ไม่เหมาะใช่ไหม
Your team has destroyed a tower.
<laughs> แก๊กสายตีเร็วสายขี้เข้าไปหวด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 มันก็เป็นอะไรที่ดูไม่ใช่นะครับ <laughs> แต่แบบนี้มันยังพอทำประโยชน์ได้ด้วย skill ของเขาเป็นเวทนะครับ พื้นฐาน
An enemy has been defeated.
ก็เดินไปเรื่อยๆครับต้นเกม เดินเกมตามภาษาสไตล์ mage นะครับ ฮุกมาเหยียบแรงมากเลยนะครับ
You have defeated an enemy.
เกมนำเริ่ม กลางเกมอ้อยเริ่มแบกได้นะครับ ช่วงนี้ โอ้เนี่ยครับ จังหวะเนี้ยผมยังตกใจเลยครับ ฮุกเช็คเล่นๆนะครับ แบบว่าไม่มีอะไรทำนะครับ ติดด้วงมาแตกเลยครับ ยังสะดุ้งอยู่เลยครับ ตอนเล่น งงเลย เอ้ย ตายได้ไง
Legendary! Shut down!
เนี่ยครับ ถ้าเยน่าติดร่าง full moon จะดึงไม่มานะ เป็น damage เฉยๆนะครับ แต่ว่า กันสถานะกันถูกดึงจะไม่มานะครับผม เนี่ยครับ ดวงเหยียบทีหายเลยครับ
Been defeated.
damage หนักมากนะดวง damage ด้วย skill ครับ อันนี้ผมจะกัน creep นะ แต่มันก็กันไม่ได้จริงๆ ไม่กล้าลึกนะครับ
Destroyed.
สูสีนะครับ ช่วงกลางเกมขึ้นมาเนี่ย
An enemy has been defeated.
จังหวะนี้จริงๆตั้งใจดึงอลิสนะครับ แต่ติดลอเลี้ยวแล้วได้เลยครับ เห็นไหม ประมาณครึ่งหลอดแรงอยู่นะครับ
An enemy has been defeated. Destroyed a tower.
กลายเป็นดีไปเฉย มันฮุกสะใจดีนะ ถ้าคุณผู้ชมอยากลองเล่นน่ะ ลองเล่นได้นะครับ แต่โดนด่าหรือเปล่า <laughs> ผมไม่ทราบนะครับ จริงๆเอามา roam เล่นแบบกิลเดอร์ก็ได้นะ แบบนั้นน่ะ มันจะโยนน้อยกว่าเอามาเล่น mage เลนกลางนะครับผม อันนี้คือผมนัดกับเจโมนะครับ เล่นด้วยกัน เล่นอเลสเตอร์
An ally has been defeated.
แต่ถ้าไปคนเดียวไม่มีใครยอมแน่นอนครับ
Your team has destroyed a tower.
นี่
An enemy has
เจยีน่าถ้าไม่ได้อยู่ล่าง full moon นะครับ อยู่ล่าง half moon ที่มัน วิ่งเร็วๆครับ โดนติด CC น้องอลิสนะครับ โดนลุม
Your team has destroyed a tower.
จริงๆผมเล่นแก๊กสายแท้งผมก็ออกรองเท้าวิ่งเร็วนะ ผมว่ามันเหมือนว่าแบบเราวิ่งทำจังหวะฮุกได้ดีกว่า บางทีมันไม่ถึงอะถ้าเราออกรองเท้าอย่างอื่นนะครับ พอวิ่งเร็วปุ๊บมันจะถึงระยะเนี่ยครับ เห็นไหมครับ โดน วิ่งทำจังหวะได้นะ ผมว่ามันคุ้มกว่านะครับ แต่ก็แล้วแต่คนถนัดนะครับ ไม่โดนครับ ถ้าผมเคยลองเล่นแกรกออกรองเท้าลด cooldown แบบจะฮุกบ่อยๆอะไรเงี้ยครับเล่นไม่ได้นะ มันเหมือนเป็นสไตล์ยังไงก็ไม่ทราบนะครับ เล่นไม่ออกเลยครับ เพราะว่ามันเหมือนแบบฮุกไม่ถึงฮุกไม่โดนอะไรเงี้ยมันเสียจังหวะไปหมดเลย เหมือนตอนเวลาผมเล่นอลิสเตอร์ถ้าผมไม่ออกรองเท้าวิ่งเร็วอย่างเงี้ยครับ มัน เล่นลำบากมากเลยนะครับ มีพวกแกรกอลิสเตอร์คิกซี่อย่างเงี้ย ถ้าผมไม่ออกรองเท้าวิ่งเนี่ยผมเล่นไม่ได้เลย เป็นพวกบางตัว แต่ของแบบนี้ขึ้นอยู่กับสไตล์นะครับ ลอง ปรับปรุงไอเทมนะครับ ลองสมมุติตานี้ชนะตานี้แพ้ ลองปรับตามว่า เอ้ย แบบนี้ดี แบบนี้ไม่ดีนะครับ มันจะมี อะไรบางอย่างที่เข้ากับตัวเองนะครับ ออกตาม pro player หรือออกตามคนที่เล่นเก่งๆ ก็แบบ มันก็ไม่เข้ากับเรานะครับ ของแบบนี้ มันขึ้นอยู่ว่าตัวเองถนัดแบบไหนนะครับ ถนัดมือแบบไหน แล้วก็ ปรับเล่นแบบนั้นนะครับผม เกมมันถึงมีสีสันนะผมว่า ROV มันเป็นแนวเนี้ย ถ้าเราออกตามหมดทุกอย่างมันก็จะมีเซตเดียวไปหมด หรือว่ายังไงมันก็จะแบบ ดูน่าเบื่อไปหน่อยนะครับผม โอ้โห ด้วงแรงมากนะ แต่ก็เป็นฉากสุดท้ายนะครับ สกอร์ที่เล่นได้ก็เป็น 7-6-13 ก็ยังพอทำประโยชน์ได้บ้างนะครับ <laughs> โห เพื่อนเข้าไปยันป้อมยันบ่อ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ